สวัสดีท้องสบายดีสบายดีน้องทุกท่านน้องบุนีบ่าวบุกับบ่าวทองกับที่ว่ายูถนนมาเล็กสองสองหกน้องพี่น้องไมอนนี่คือเส้นทางที่จะเชื่อมต่อไปยังบนราชธานีได้เอ่ยว้าวว้าวว้าวตันนี้เขาอยู่ที่บ้านท่าลาดและก็อยู่ที่ปฏิมากรรมนาะพี่น้องปะตุโค้งนะพี่น้องนะจีมี่มุนคา หลายล้านเนี่ยพี่น้องหลายตรงเม่ย์น้ำก็มีโค้งก็มีพระวะโอ้เส้นทางสูง่จังหวัดอุบลราชธานีเนาะพี่น้องเนาะไอ้ท่อไปยังไหนถนนทางเมืองไทยมาโทมาโทนี่คือ,อยะมันสุดยอดอีเล่มันเรียบมันสุดยอดพี่น้องเ้ยตอนนี้บ่าวกับบ่าวท่องกัททิวาอยู่บนถนนหมายเลขสองสองหกเนาะพี่น้องเนาะเน,นี่ยถนนเส้นนี้กัททิว่าเนี่ฮะ เริ่มจากอำเภอวารินชำราบไป้องจังหวัดบุรีรัมย์ผ่านจังหวัดศรีสะเกตสุรินทร์บุรีรัมย์นะและไปสิ้นสุดอยู่ที่ทางสามแยกหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาได้เท่าเอ่ยแม่อันเตียร์ถนนเชนี้มีระยะทางรวมๆทั้งหมด300กิโลเมตรได้โอ้ยโอ้โหทางไอเทียบไปทางล่างเดียวไปทางล่างคุณนะคุณนะคุณนะ ป่าติโป่าติโตโพี่เหล่าเหยเค็บภาพบรรยากาศใบการเดินหน้านของบ่าบวบุกคับบ่าวทองแมนออนซ้อนหลายออนซ้อนถนนเมืองไทยพี่เหล่าเยอนะเส้นทางเส้นนี้ที่ว่าจะมุ่งหน้าเข้าไปอบุบลราชธานีสวัสดีทั้ทไทยทุกท่านนั่นเดอ้อภาคอ้ายใต้อ้าท้องมาเบิง่งนะครับร่วมเจริญของประเทศไทยเบิ่งเบิ่งที่อ้านี่ ถนนบางที่ไหบางที่อว,ว่าสุดยอดสุดยอนก็นคือมีความสีวา้า oh, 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 oh. ตั้งแต่กรุงเทพมาฮอดอุบลโอ้ยพีหน่ออยเส้นทางถ้าเป็นมันคือการเบิร์ดยอดสุปยอดด,ยอดีความมันดีแต่ว่ามาฮอดเมืองอุบลมันก็เป็นบรรยากาศอ,อย่างหนึ่งสองสองข้างทางพี่น้องมันจะเป็นต้นไม้แบบนี่คือโรงพยาบาลนะฮะ โรงพยาบาลวารินสำราพีนองเไปผ่านโรงพยาบาลก่อนจะเข้าไปในตัวเมือง,งน้องพี่น้องโอ้โหคันนี้เอาเนี่ยแซงนึกพี่น้องเลยโอ้โหโอ้โหทอนีฮะนี่คือเส้นทางเข้าไปจังหวัดุบูรัชธานีนาะพี่น้อง,งนองจากถนนหมาเลขสองสองพกนะฮะ ถือว่านี่เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่เชื่อมต่อมาจากคูราชกับเราไปน้องไอ๋เนี่ยสามแยกหัวทะเลเนาะจะผ่านต่อไปจังหวัดอุบลราชธานีว้าป่าบุญเองก็จะผ่านตัวเมืองนะตัวเมืองวัดน,นิชธรรมกลับไปในอุบล ยบรรยากาศฮอนฮอนเด็ดแก่แก่โอ้โอันนี้คือสะพานอย่างวะเนี่ยสะพานข้ามทางรถไฟรถ<อ>ไฟดีเซลโอ้โข้างบนเป็นทางรถไฟติดมี่กาศที่ว่าไปได้ไละลายสินท้าเนี่ยเมืองไทยเออทะลุบัดปลอดโป่ง นี่คือขอดีของเมืองไทยนะถนนพื้นเพชรเชื่อมต่อกันไปไดหนบ้าะวันจะเป็นขาห่วยขาห้งนะพื้นกระจะมีสะพานนี่สะพานอขั้นขาตรงไปสถานีรถไฟตลาดสดเทศาบาลจาังหวัดอุบลราชธานีนี่ก็มาไปแล้วเ,เ,เ,เป็นเส้นทางหนึ่งทีเก่าแก่ของจังหวัดอุบลราชธานีจะได้าไอเส้นทางเส้นนี้เป็นสถานไอเส้นทางที่เก่าแก่ที่ต้องการที่ทต้อง จากที่มันจเจริญแล้วากา็เด็ดทางใหม่ก็มีการขยาขยาเส้นทางไปออรอบเมืองไปรอบนอกนะที่ว่าไปเส้นเมนสินรักขยายแต่ว่านี้นาจะน่มาจะขยา,ายไ่ได้แล้วตอนนี้อันนี้เป็นถนนเส้นเกาน่าเนาะติดต่ออไตรติดต่อ,ตตอโอ้มาใน,ะะนเมืองเลยกะที่ว่าจะออกไปเชื่อมต่อครับถนนหมายเลข24ได้อเนล่าเนี่ย มีคือจุดถนนทีบาร์โวล์อยู่นี่เป็นถนนมาเล็กสองหนึ่งเก่าสามด้านหน้าจะเป็นถนนมาเล็กสอสี่สี่พรอัยไปเชื่อมต่อกับถนนมาเล็กสอสี่อีกท่านึงได้ยัไงแมนตีอะแมนว้าวที่เขาแลนมาจากถนนมาเล็กสอสี่จากกูแหละนั่งรองกูแหละน้องกีนะเขาแยกออกมาจากถนนมาเล็กสองแหลกเลี้ยวเขา้ามากทางที่จะไป โชคชัยเนี่ยโชคชัยปรัชญาใจบานลงนี้บ้านลำนี้เป็นบ้านเก่าแกะบนใหม่ว่าเป็นบ้านเก่าเกแะไรเด้อว่านี้คือคือโตเมืองบ่เนี่ยเมียนเอ๋ยเมียนโตเมืองวาลินตีอุบลเลยไนี่โตเมืองอุบลเลยบ่เมียนจากวาลินเนี่ยวาลินไอุบลเชื่อมต่อกันเนี่ยแต่เราจะไปท่านเดชอุดมถนนเมลีสองสี่ด้านนานี่ได้หายเป็นถนนเมลีสองสี่ เมนเราจะทำการเลี้ยวขวาไปน้องเลยเลี้ยวขวามาอุบลเนี่ยสิ่งที่เกินชื่อของอุบลนั่นคือกล้วยจับอุบลหมูยออุบลโอ้กล้วยจับตัวที่เหนียวเนื้อนุ่มๆนั่นแหละเมนโอ้ที่มีรสชาติแซ่บนัวแซ่บนัว oh. นี่คือถนนไม่ได้ขสองสี่เลี้ยวขวาไปทางเดชอุดมดีเดี้ย, Man, ยวซ้ายนี่เขาไปทางในเมืองอุบลราชธานีอ๋อ ้จเลียวไปนี่คือถนนหมายเลขสองสี่มุ่งหน้าไปเดชอุดุมโอ oh. ้จริงแล้วถนนไม่เด้สองสี่นะยแค่สินสุดอยู่ตรงนี้เด้บ่แมน สิ้นสุดจะตรงนี้แล้วการจะเชื่อมต่อไปถนนเมลิกสองหนึ่งเะ<อ>ที่จะเชื่อมต่อไปทางพิบูลมังสาหารออกไปช่องเม็กผมเนี้ยโอ,อ้สุดยอดพอถนนเมืองไทยมันมาสุดนี่ก็เป็นอ,อันนนั้ไปต่อ,อพิบูลไหมไปต่อพิบูลมังสาหาร<อ>ที่จะออกไปทางช่องเม็กบ้านช่องเม็กมันอาจจะบริษัทสุดเลยมันอาจจะสองสี่อาจจะเลี่ยวเข้าไปทางนี้ ทางขวาเนี่ยทางขวาไปถนนที่จะไปเดชอุดมอ๋อ oh. ่ะไปทางนี่สองสี่อันนี้ก็เป็นสองหนึ่งเจ็ดมันบอกไปเขาหลังงงงง,งงเลยเอองงเลยเส้นทางมันหลายากเส้นใดเป็นเส้นใดหลายครับเส้นทางกัน นี่ตรงนี้เป็นโรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลสามประสิทธิ์นะประสงค์นะ <Man. S 1> คนบ้านเ่ากับมาโรงพยาบาลนีร้ายเนี่ยโอลพ้ oh. นบ้านเ่าอาขามา,ารักษาพยาบาลอยู่โรงพยาบาลนีร้ายเนี่ยอ้ oh. นี่แหละคือบางไทยเขาก็จะรักษาทุกเชื้อชาติเนาะที่มา,าใช้บริการนะเจ็บไข้ได้ป่วยโอ้โหถนน สุดยอดพี่น้องสุดยอดเนะี่ยถนนที่จะออกไปเชื่อมต่อกับาทางที่จะไปอุบลราชธานีเนี่ยทางที่จะไปช่องเม็กทางที่จะไปล่าไปบ้านเท้าน,น,นี่ไงนี่แหละคือเส้นทางนี่แหละเส้นทางหมายเลขอสองหนึ่งเจ็ดเอ้ยนายถ้าถูกยเย็นบรรยากาศเยี่ยม,มากมากกว่บรรยากาศมันสดชื่นดี<อ>ต้นไม้ต้นตอเขียวงามขึ้นชเย็นคักว่าเขียวงามขึ้นชื่เย็นค,คับขนาดเท่าไเนาะก็อยูปอดสารพิษ ก็จะโอ้ยเนาะคือจคือจะมีบอละเพ็ดมาตามเบิ้งเขี้ยวง่ะไอ้ที่อยู่ไอ้ข้างทางนี่เม็ดต้นบวงี่มาพานนี่นี่ตามมาค่อยเบิ้งนะเม่นไงเม่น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 วะเขาปลูกต้นมะม่วงี้มาพานไว้เนี่ยนี่โอ้ต้นไม้กินหมากได้เนี่ยนี่กินกินหมากก็ได้แต่ว่าต้นหลายเขาจะกินกินแต่ไอ้ในมัน ที่เส้นทางที่เชื่อมต่อมาหาเส้นทางที่เขาตั้งรถทัวร์มากที่มากตงนี้แต่คำพูดว่าโลงตรงนี้เนี่ยสายได้สายเนี่ยเส้นทางหมายเลขสองหนึ่งสามอ๋อนี่เนี่ยบอสที่เอามาจ้องไม่เอื้อเขาเห็นมาเลยึ้นมาพนดเห็นเนาะอันนี้นะโอ้จางซีเนี่ยแต่คำพูดมาเชื่อมต่อกับถนนเส้นนี้อ๋อเพราะว่าก็นอนนั่งรถทัวร์มากยามแรกนี่ มาห้องแท่นนี้สี่หมื่นเลยสี่หมื่นเลี้ยวเห็นอย่างเลยแพงกว่าบนจาบระว่างใดเป็นทางใดอ๋อมันคืนนี้นี่เองมันมาหนี่มานี่เลยมานีอะลรมาเชื่อมต่อถนนเส้นนี้และเพื่อจะไปช่องเม็กกับจะข่าวไปฟังเล่านะอ่าที่เราจะอยู่ทางปักซีนะที่มาข่ากับมาตรงนี้แหละที่ข่าด้านซากุนเนี่ยช่องเม็กเนี่ยบ้านช่องเม็กกับดานบางเก่าเนี่ยแสดงว่า เส้นทางนี่เห็นเป็นเส้สนทางลวงระหว่างระหว่างอ่าคือคอที่ไหนวะระหว่างมิตรประเทศบ่มันจ,จะเชื่อมต่อประเทศนะไปประเทศลาวอะไรกับข่าวว,าว่านี่อ๋อนี่แหละก็ทือว่าอย่างแนะน้ำให้หอ้ายเดี๋ยวคุณบอเส้นทางนี่แหละเป็นเส้นทางที่จะเชื่อมต่อไปบานะ้านเอ้าไปปากเซนเอ,อะไรต้นมาเรามาเส้นนี้เส้นนี้แล้วเส้นนี้แล้วกับเส้นนี้แนนเส้นนี้ละโอ้ว่ารถปากเชคอ่าช่องเมก เออปักเส้นอุเทียบบนแ,แรงขาอุบลเนี่ย,ยจแ<น>ะแรงขนาพนันีเดี๋ยวมพน,นัฐนีจากชุดนี้นะอดสว่างวีระวงกับอีก13กิโลเมตรอ๋วันนี้กับที่ว่าผ้าพี่น้องมากทางถนั้นทางของประเทศไทยมือเบียรสั้นๆเนี่ยพี่น้องไอ้ พาท่องไปไนายสาธุนี่คือถนนสีเลนลาดยางอย่างดีเลยเออต่ว่าแขว้ซนถนนเลยนะโอ้หนซอนี่ถนนดีจะไปฮอดอีกนะขนาดอ่าด้านขามแดนนายถนนเป็นยังไงล่ะสีเลนเนี่ยบางยึดบางช่วงบางตอนก็เป็นถนนที่สวยงามเนี่ยนายขึ้นเขาลงเขาเนี่ยฮะช่วงออกไปทางอ่าเลื่อยออกไปพิมูนแล้วนะายไปถึงชองเมกนายน่าเป็นวิวที่งามจะเห็น ป่าใหม่พวกเขาแหละก็จะเห็นวัดอีกวัดหนึ่งที่มีชื่อเสียงนะเป็นวัดเรื่องแสงโอ้ยอ,อ,อยู่สีลินทอนเป็นอีกหนึ่งความบรรยากาศเนอพี่น้องที่ป่าบุกเอเก็บมาฝากตอนทุกท่านบางวัดทุกขานก็สินมักนะเพื่อเป็นเดินทางในการเดินทางมะจากจุดนี้อำเภอพิพิธภังสาหารนะสร้าง8กิโลเมตรเนาะพี่น้องเน,งน,งน,งนงาะป่าบุกเอเก็บความบรรยากาศไปพี่น้องเบิ้งนะ บริวิทเจตนาอื่นใดที่จะมาเปรียบเทียบกันแล้วกันนะพี่น้องรับช่วงเพลาก้ันเต้นกันแล้วกันท่านไหนที่มักกะชื่วอว่าฝากเป็นกำลังแรงใจในกุฎกระดิ่งนะคะรับรถไลค์เนาะพี่น้องเนาะแต่การน,นับสูญหัวเข่าโดยการปกติข่าวโฆษณา,ากันแล้วกันพี่น้องสำหรับมูลนี้คลิปนี้บ้าบออูปีต้องขออนุญาตลาทำมุ่งชมไปแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าจะหอนหากเป็นหาง,งานแล้ว จะเห็นไปเห็นง่ายเห็นผ่านบรรยากาศเห็นพี่น้องเบิองอีกทีนึงเดี๋ยวผมปอกันใหม่คลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะน,นี่คือถนนหนทางของเมืองไทยสบายดีสวัสดีครับโอ้โหถ่ายโขดงามเลยงามงามงามยังดีเลยถนนหนทางเมืองไทยปัดออกอ่อนซ้อนไายอ่อนซ้อนลายมาแต่ก็กรุงเทพพี่นอ้องเออจนมาฮอดอุบล กันวากันไปปากเซนะอ่ากันดีค้ามเมืองบ้านก็ได้เด้่นี่พี่น้อยสามกิโลเมตรกันบูติดเบียดติดงานอีกค้ามเมืองบ้านเลยเนี่ยนี่ติดงานซื้อพี่น้อยมาเยียมมางานกันดีเหาโอกาสมาจัาสี่หนียากเด้มาแถวบนคน